ก็สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็เสียงหล่อเป็นพิเศษนิดหน่อยนะครับผมก็ผมไปดูฝรั่งเข้ามานะครับผมก็เขาทำคลิปนี้นะครับผมเห็นอีเจที่ยืนอยู่ด้านหลังรูปนี้ไหมไอ้รูปเจสันถือปืนกันเล้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าภารกิจนี้เจ๊เขาไปแอบอยู่ตรงนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลย มาแล้วนะครับผมนาที ภารกิจนี้ก็เพิ่งรู้ว่ามีบั๊กนะเนี่ย ลดเสียงนิดนึง กดข้ามไปนะครับผม ไหนดูดิมันบั๊กยังไงวะ เห็นฝรั่งมันมายืนตรงนี้ เดี๋ยวต้องรอรถใช่ไหม ฝรั่งเขาเห็นฝรั่งก็ทำอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ สามารถบั๊กออกไปข้างนอกนู้นได้เลย ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ไว้แล้วสิจ้า เร็วสิจ้า เร็วสิจ้า หน่วยพิเศษไม่มาสักที โอ้ยเร็วดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ไหมได้ไหม ได้นะครับผม นี่ไง เจออีเจเขาแล้ว โอ้งี้เราก็ ยิงเข้าไปได้เลยใช่ไหม อ้าวแข่งผ่านจุดที่กำหนดแต่ละจุดก่อนเวลาจะหมดเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ยังไม่ทันยิงเจเขาเลย เดี๋ยวยืนรอเขาไปก่อนแล้วกัน ไม่มีปืนอะไรเลยอ่ะทำไงดี เร็ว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  จะไปหาเจ๊เขาหน่อย โอ้ตายเลยพิเศษเขามาช้า สงสัยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 ว โอ้อย่างนั้นแหละ เอาละเราเข้ามาได้ทีนี้เราก็จะมาฆ่าเจ๊ ฆ่าเจ๊ ฆ่าเจ๊ ทำไมฆ่าเจ๊ไม่ได้วะ ฆ่าเจ๊ไม่ได้เหรอ เจ๊ โอ้ยเจ๊เขายืนนิ่งมาก งั้นเราผลักเจ๊ตกลาวาได้ไหม ไอ้เจ๊ เจ๊ เจ๊เขานอนตาย <laughs> เจ๊เขานอนตายแบบอนาถโถเอ้ย เดี๋ยวลองใช้ปืนนี้นะครับผมปืนโตคลาสสิกในการยิงเจ๊ดูซิว่ามันจะ ตายหรือไม่ มันอึดเหลือเกินพวกบอท เจ๊เขาอึดน่าดู หน่วยพิเศษเขามาช้ามันเสียเวลามากเลย จะมาแล้วจะมาแล้ว หน่วยพิเศษหน่วยพิเศษ หน่วยพิเศษ โอเค โอ้ เจ๊เขาไม่เป็นไรเลยเว้ย เฮ้ย เจ๊เขาโหดเว้ย เจ๊เขาตายยากเหลือเกินหันหน้าไปดิ โอ้เจ๊ โอ้เจ๊นี่เขาจะปาระเบิดใส่เจ๊หน่อย ไม่กอดเจ๊ เจ๊นั้นมายืนถ่ายรูปเซลฟี่หน่อย เจ๊เซลฟี่แล้ว เจ๊ไม่เซลฟี่อะ โถเอ้ยเจ๊ โอ้เจ๊นี่เขาไม่ให้ความ คราวนี้ใช้นิวเคลียร์ซะเลย ดูซิมันจะตายหรือเปล่าเจ๊ เจ๊นี่เขาอึดจริงๆเลยโดนระเบิดก็ไม่เป็นอะไรโดนปืนอะไรไม่เป็นอะไรยืนเฉยเหมือนคนเหล็กเทอร์มินาเตอร์ไปได้ เจ๊อ้าว <laughs> โดนระเบิดกระเด็น ไม่ข้าอยากเข้าไป เร็วอยากเข้าไปโว้ย เร็ว เฮ้ยมาแล้ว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  หน่วยพิเศษมาแล้วโว้ย กว่าจะมาชิบหายเลย เอาละวะ จะยิงยังไงดี ยิงยังไงดี เดี๋ยวขอเล็งเป้าก่อน เล็งใส่เจ๊เขา เจ๊เจ๊ ขวางทางปืนนะเจ๊ เอาเจ๊หลบทำไมเราโอ้โหเอ้ยไม่รู้ละเจ๊ผมยิงละ เจ๊ยิงนะ ยิงนะเจ๊อ้าวเฮ้ยล่วง <laughs> ตาย โอ้ยกว่าจะเจอเจ๊เขา โคตรนาน คราวนี้จะได้ยิงไหมเนี่ย เอาเร็วเจ๊ให้ความร่วมมือ เอาแล้วนะเจ๊ผมจะยิงแล้วนะ เจ๊ผมจะได้ยิงเจ๊ไหมเนี่ย เจ๊ จะยิงแล้วนะ ยิง วันเดือนปีอ้าว ไปไหนวะนั่นน่ะโอ้ยตายเจ๊ผมไม่ได้ฆ่าเจ๊ทีเนี่ย ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊ โอ้ก็ขอ จบภารกิจเพียงเท่านี้แหละนะครับผมสำหรับการบั๊กไปเจอเจ๊เขาโอ้ยผมนี่เซ็งเลยยิงปืนก็ไม่โดนโอ้ยก็ คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม และรอดูคลิปสาระได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ